แปลนขึ้นหลาย
สวัสดีครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีนะครับซึ่งวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่อันนี้เขาเรียกว่ากู่อะไรนะครับพี่
วัดกูค่ะ
วัดกู่เฉยๆเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับตั้งอยู่ตั้งอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านโคกสูงค่ะ
บ้านโคกสูงตำบล
โนนธาตุ
โนนธาตุอำเภอ
หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งวันนี้เราได้พี่สาวนะครับนำทางมานะครับ <laughs> นะครับพี่สาวอ่ากำลังนั่งทานข้าวอยู่ในการรบกวนพี่เนาะ
เพิ่งมาจากนะหารหมอลำ
<laughs> ครับผม พาพามาชมนะครับโบราณสถานที่เรียกว่ากู่นะครับที่ชาวบ้านเรียกว่ากู่
ค่ะ วัดกูเป็นวัดป่าของหมู่บ้านนี้
อ่า ครับ สันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเคยเป็น อ่ากู่เก่ามาก่อนนะครับ หรือโบราณสถานของชุมชนต่อมาได้โรยร้างไปแล้วก็มีการแยกย้ายออกไปตั้งถิ่นฐานที่อื่นนะครับสาธุครับขออนุญาตนะครับ อ่าวันนี้เรามีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นพาเที่ยวชมด้วยนะครับ
ถ้าเกิดจำความได้เพราะว่าหน้าอยู่นี่ค่ะ
อ๋อนาอ่าที่นาของคุณพี่คืออยู่ใกล้ๆเนาะ
อยู่มาตลอด ใช่ค่ะ
ครับผม
จะเป็นหน้านี่หน้าติดกันก็คือ
นี่นะครับ
แต่ก่อนที่มีแค่หลวงปู่องค์เดียวที่เพิ่นอยู่
อ๋อ
แล้วแบบที่นี่ถ้าเบาชุดวัดตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าถ้าถือศีลบ่ได้ตามที่นี่อยู่บ่ได้อีหลี
ครับ อืมถ้าใครปฏิบัติไม่ได้จริงๆก็คืออยู่ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แม่ค่ะ
แสดงว่าต้องเคร่งครัดในการอยู่ตรงนี้นะครับ ชาวบ้านปักป้ายชื่อด้วยครับว่ากู่ศรีสุดารัตน์
ที่ที่หลวงปู่องค์เดียวที่อยู่ได้คือหลวงปู่องค์เพิ่นอยู่ในกุฏินี่
อ๋อ
เป็นกุฏิของเพิ่น
ครับครับ
โดยที่พระองค์คือผู้ใดสิมาอยู่บ่ได้ที่จะเป็นกุฏิของเพิ่น ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูจำความได้หนูก็เห็นมาแต่ไหนเลยกุฏิตรงนี้แล้วก็ข้าง นี่สร้างตรงนี้แล้วก็เป็นตรงนี้
อืม ครับ ๆ
อันนี้สิเป็นของพี่เพิ่นที่ว่าเพิ่นมาบน ให้เพิ่นได้ไปนอกไปนาเพิ่นไปได้เพิ่นก็มาสร้างขึ้นให้เป็นศาลาตรงนั้น
ครับ ๆ คือแสดงว่าชุมชนบ้าน บ้านโคกสูงนี่
ค่ะ
ยังมีการนับถือ
แม่นค่ะ
ครับ ยังมีการเข้ามาทำพิธีกรรมอยู่เนาะ
แม่นค่ะ ประเพณีทุกปีบุญบั้งไฟเพิ่นสิมาจัดอยู่นี่
อืม เป็น เป็นงานใหญ่ แล้วมีหมู่บ้านหมู่บ้านอื่นเข้ามาร่วมด้วยไหมครับ?
ใช่ค่ะ มีค่ะ
อื
มีมาตลอด
ม
ทุกปีคือทุกปี
ครับ ๆ
ของเดือนหก ทุกปีที่จะมาจัดบุญบั้งไฟตรงนี้
ทุก แสดงว่าบุญบั้งไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็น อ่า ประเพณีของชาวอีสานนะครับ
แม่นค่ะ
ก็จะมีการมาจุดบั้งไฟนะครับ เพื่อถวายปู่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนพื้นที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นวัดเป็นอะไรครับ?
เป็นวัดป่า
ครับ
ถ้าแบบพูดตรงๆคือถ้าใคร
อา
ถ้าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าเป็น
ครับ ๆ
สามัญชนธรรมดา ถ้านับถือแบบศาสนาไม่ได้จริงๆคืออยู่ที่นี่ไม่ได้
อา อยู่ไม่ได้นะครับ วัดเก่าแก่โบราณครับ
ต้องมีอันเป็นไป
ต้องมีอันเป็นไป
ค่ะ
อา แล้ว อ่า พี่ครับ นอกจากวัดตรงนี้แล้ว ยังมีที่อื่น ๆ ที่อยู่บริเวณใกล้ ๆ ของเราอีกไหมที่เป็นธาตุลักษณะแบบนี้
ไม่ค่ะ
ไม่มี ตรงนี้คือเก่าแก่สุดแล้ว
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ
ไม่รู้นะตั้งแต่หนูเกิดมาหนูก็เห็นเลย เพราะว่าพวกหนูจะมาตลอดเพราะว่านาอยู่ตรงนี้
<chuckles>
ตั้งแต่หนูเกิดมา
ครับๆอืม
หนูจำความได้หนูก็มาอยู่ตรงนี้ตลอดเมื่อก่อนมันจะไม่เป็นถนนแบบนี้
ครับ เป็นทาง
มันจะเป็นป่าแล้วก็เป็นแบบพูดง่ายๆคือทางเกวียน
อ่า ทางเกวียนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ๆ ๆ เส้นทาง
แม้กระทั่งรถแต๊กๆก็ผ่านไม่ได้
<chuckles>
จะเป็นมาแบบนี้ตลอดหนูก็เดิน
แสดงว่า แต่ก่อนนี่คือแบบ
เมื่อก่อนน่ะ เดินเท้าจำความได้ อยู่โรงเรียนปหนึ่งปสองเนาะ
ครับ
นาเราอยู่นี้ตอนเย็น
แล้วกล้าเดินมาคนเดียวเหรอครับ
คะ
กล้าเดินมาคนเดียวเหรอ?
ไม่ค่ะ เราจะมีแบบเป็นกลุ่มเพื่อนๆคือแบบรุ่นยาวคราวเดียวกันคือแบบเราจะมาแล้วจะมานั่งรอกันอยู่ตรงทางปากทางเข้าบ้านที่พาเข้ามาใช่ไหม
เออ <chuckles> ครับ อา ๆ ครับๆเออ
เราจะมานั่งรอกันตรงนั้นสิมานั่งถากันอยู่นั่นเบาไส้บ่ชัดบ่อันนั้นเนาะ
<chuckles> ไม่เป็น เป็น เป็นหยังครับเว้าได้ๆ
เนี่ยค่ะ สิมานั่งถากันอยู่หัน
ครับ ๆ
พวกที่ว่ามีนาอยู่นี่ก็สิพากันย่างเท้าเข้ามา
ครับ
ทางสิบ่เป็นแบบนี้สิทุลักทุเลมา
<clears throat> อืม แต่ตอนนี้ก็มีการมาฟื้นฟูบ้างแล้วเนาะ
สิมาแบบนั้น แม่นค่ะเพิ่นพัฒนาขึ้นมาหลาย
ครับๆอา ยังไงก็ให้พี่เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อย
ค่ะ
ตรงนี้อยากมาเที่ยวยังไง?
อยากให้มาเห็น
เออ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
เมื่อก่อนสิมีแบบว่า แบบเพิ่นอยาก ไอ้นี่นะ แบบว่ามันสิมีคนคนคนในหมู่บ้านเพิ่นบนไว้เพิ่นไปเมืองนอกเพิ่นรวยมา
ครับ ๆ อันนี้คือเรื่องราวเนาะ
เพิ่นอยากมาแม่นค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากมาเฮ็ดให้มันดีขึ้น
ครับ
จ้างที่แบบว่าพวกหัวหน้ารับเหมามา มาขุด เห็นของโบราณเพิ่นอยากได้
ครับ ๆ ความโลภก็เกิดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ความโลภมันก็เกิด
อืม
แล้วก็เอาไปก็อยู่ได้บ่โดนเจ็ดมื้อ
เอามาคืนหรือว่ามีมีเหตุใดอีก
ไม่ค่ะ
อย่างอื่นครับ
คือ
เสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
อืม ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
เอาของเพิ่นไปบ่เอามาคืน
ของวัดของวานะครับ ก็บ่อยากให้เอาไปเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
นะครับ เป็นสถานที่ที่ชุมชนให้ความเคารพนับถือ
ค่ะ แม่น
ครับ
แล้วพระองค์ใดที่มาอยู่นี่ที่ว่า ไอ้ปฏิบัติบ่ได้ตามที่กฎเพิ่นศาสนาเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ครับ ๆ
บ่ได้ก็อยู่บ่ได้ก็มีอันเป็นไปคือกันค่ะ
อื ม ครับ โอ้ อันนี้ก็
ตามที่หนูจำความได้หนูเกิดมาเนาะ
ครับ
อายุสามสิบเก้าปี
<chuckles>
เห็นหลวงปู่อุที่อยู่ได้
หลวงปู่ที่แบบว่ามี มี มีชีวิตจริง
แม่นค่ะ
ๆ เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ๆ แล้วตอนนี้ท่านหลวงปู่ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
แกเสียไปนานแล้วค่ะ
ท่านมรณะไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ คืออายุของเพิ่นเนาะเพิ่น
ครับ
ก็
แต่ก่อนคือเพิ่นอยู่
เบิดอายุขัย
ตรงนี้รูปเดียว
แม่นค่ะ อยู่รูปเดียวได้
อืม
หนูเห็นตามที่หนูจำความได้เนาะค่ะจากหลวงปู่อุก็บ่เห็นหลวงปู่ใดอยู่ได้โดน
ครับ ครับ ๆ ๆ
มีนอกจากหนูจำความได้คือว่า อยู่ประมาณปสองปสามหนูก็เห็นปู่อูแล้วอยู่มาตลอด
อื ม
จนมาหนูอายุประมาณยี่ประมาณสิบสิบเก้ายี่สิบนี่แหละค่ะ
ครับ ๆ
ปู่อูจังค่อยเสียจากเฮาไป
อืม จั่งค่อยบูรณะเนาะ
หลังจากนั้นบ่มีไผอยู่ได้เลย
ครับ ๆ
พระองค์ใดมาอยู่กะ มีอันเป็นไปถ้าบ่เป็นบ้ากะ
เนาะ <chuckles> ไม่ได้รูปแบบต่าง
ค่ะแม่น
ๆ เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ๆ
ก็เห็นมาจั่งซั้นตลอด
ครับ ๆ เห็นไหม ตอนนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ของ
ก็เห็นมาตลอด
อ่า ชาวบ้านที่พี่ได้เล่าเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ เดินสำรวจเดินรอบ
ค่ะเบิ่งได้เลยค่ะ
ๆ ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ
แม่นค่ะ
จากที่เรายืนอยู่ตรงนี้ภายในวัดโบราณแห่งนี้นะครับ ก็จะปรากฏสิ่งก่อสร้างที่มี สอง สถานที่นั่นก็คือ อ่า ธาตุทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ
นี่คือเป็นกุหลวงปู่เลย
อ่าอาคารนะครับ อูของ ของปู่
กุหลวงปู่อุ
เออ หลวงปู่อู
หนูบ่รู้ว่าสิโดนปานใดแต่หนูอายุสามสิบเก้าปีหนูก็เห็นอยู่เท่านี้กับช้างองค์นี้ค่ะ
นะครับ อา อ๋อ ครับครับ สร้างตัวนี้เนี่ยก็คือสร้างมาโดนแล้ว
แม่นค่ะกับต้นโพต้นนี้
<chuckles>
เห็นมาตลอด
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินรอบ ๆ ดูบรรยากาศนะครับ ของโบราณสถานแห่งนี้นะครับ จะเป็นซากของธาตุนะครับ
อันนั้น
อ่าพระธาตุ
อาคารนั้นเพิ่นสิสร้างขึ้นใหม่กับอาคารนั้น
อืม แล้วทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ หรือว่าทางด้านทิศใต้ อ่า ก็จะเป็นอาคารที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งสันนิษฐานว่าเดิมคงจะเป็นสิม อ่า นะครับ ซึ่งเป็นสิมเนี่ยเป็น อ่า คำลาวเก่านะครับ คำภาษาเก่าๆของชนชาติพันธุ์ลาวนะครับ แล้วก็หรือถ้าเรียกตามแบบสมัยใหม่ก็คืออุโบสถนะครับ อืม นะฮะ เป็นฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้บริเวณด้านทิศตะวันตกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ ชาวบ้านตั้งชื่อว่ากู่ศรีสุดารัตน์นะครับ อืม กู่ศรีสุดารัตน์ ขออนุญาตนะครับ อืม ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอาคาร ชาวบ้านมีการมาประกอบพิธีกรรมช่วงทุกๆเดือนหกนะครับ หรือบุญบั้งไฟนะครับ สาธุนะครับ นี่ก็คือด้านบนนะครับ ด้านบนอาคารของกู่ศรีสุดารัตน์นะครับ ชาวบ้านก็จะเรียกว่ากู่เฉยๆ นี่ก็คือเป็นพระประธานนะครับ อ่า ส่วนบริเวณทางด้านทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดนึงก็จะเป็นธาตุนะครับ นี่โดยรอบก็จะเป็นพื้นที่ ไร่ที่นาของชาวบ้านนะครับ หากมาตอนกลางคืนก็คงไม่กล้าเข้ามาเลยทีเดียว <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราหรือว่าทางช่องทางเพจ YouTube นะครับ ช่างอ่า YouTube ก็จะเป็นปราสาทหินถิ่นแดนไทย Explore นะครับ สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ ขอบคุณครับ